สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาชม วัดป่าโป่งหนองหมูครับ ซึ่งพระอาจารย์พงษ์ท่านจะทำบุญวันที่ 27 นะครับ วันที่ 27 ธันวาคมครับ ฉลอง ท้าวเทพสุวรรณโนครับ ซึ่งเป็นสถาน ที่ศักดิ์สิทธิ์ สักการะบูชาของชาวตำบลจำปาโมงครับ เพื่อนๆคนไหนอยากมาเที่ยวก็มานะครับ มาทำบุญครับ วันที่ 27 ธันวาคมนี้จะทำบุญที่วัดป่าโป่งหนองหมูครับ ซึ่งพระอาจารย์พงษ์ ท่านเป็นผู้ ก่อตั้งวัดนี้ครับ ก่อตั้งมาหลายปีแล้ว สวยงามมากครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็ได้ครับ ใครอยากจะมาท่องเที่ยวชม วัดครับ เป็นที่สงบร่มเย็นมากครับ วันนี้จะพามาท่องเที่ยวครับ เที่ยวชมวัดป่าโป่งหนองหมูครับ ซึ่งตั้งอยู่ตำบลจำปาโมงครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เพื่อนๆคนไหนอยากจะมาเที่ยวก็มานะครับ อยากจะมาเที่ยวทำบุญ ซึ่งทางวัดท่านจะทำบุญวันที่ 27 สวยงามมากครับ วันที่ 27 ธันวาคมนี้ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะมาทำบุญท่องเที่ยว สถานที่แห่งใหม่ครับ วัดป่าโป่งหนองหมูครับ ตั้งอยู่ตำบลจำปาโมงนี่คือพญาหมูป่าครับ พามาชมพญาหมูป่าอีกครั้งครับ สวยงามมากครับพญาหมูป่า ตั้งอยู่ตำบลจำปาโมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี เพื่อนคนไหนอยากจะมาท่องเที่ยวก็มานะครับ ท่านเปิดทุกวันครับ เปิดให้เที่ยวชมทุกวันครับ เปิดให้เข้าชมทุกวันครับ นี่คือพญาหมูป่าครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็กว้างขวางอยู่นะครับ ใครไม่เคยเห็นพญาหมูป่าก็มาเที่ยวชมนะครับ เป็นสถานที่ร่มเย็น พักผ่อนหย่อนใจใครจะมาเที่ยวก็เชิญได้นะครับ สวยงามมากครับ พระอาจารย์พงษ์ท่านเป็นผู้ก่อตั้งครับ วัดป่าโป่งหนองหมูครับ คือท่านพญานาคครับ นี่ก็กำลังเตรียมงานครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมวันนี้ ฉลองท้าวเทพสุวรรณโณ นี่ก็จะเป็นทางเข้าครับ ทางเข้าวัดครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ